สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ มาทำนายดวงประจำเดือนเมษายนให้กับพี่น้องชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะอ่าดูดวงประจำราศีบ้างนะคะพี่น้องนะเพื่อเป็นแนวทางนะดูดวงประจำราศีนะคะประจำเดือนนะคะเมษายนนะคะพี่น้องชาวราศีเมถุนนะคะหรือมิถุนนะคะเออว่าไพ่ทักเรื่องอะไรนะคะให้ส่งเสริมให้เราทำเรื่องอะไรนะคะเราก็จะได้ระมัดระวังนะคะและก็ถ้าเป็นเรื่องดีนะผลักดันตัวเองเข้านะไพ่ทักนะถ้าเป็นเรื่องไม่ดีนะคะก็ระมัดระวังนะคะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะพี่น้องชาวราศีเมถุนนะใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะเพื่อความชัดเจนนะคะพี่น้องจ๋านะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ณขณะนี้พี่น้องชาวราศีเมถุนนะคะก่อนหน้านี้อาจจะหนักๆนะคะแต่ว่าตั้งแต่เดือนเมษายนคือเดือนปีใหม่ไทยเนี่ยนะคะดวงอาจจะเปิดก็ได้นะคะพี่น้องจ๋านะเพราะฉะนั้นดูกันประเดี๋ยวนี่ดูกันป้าหมอขออนุญาตจับให้แทนพี่น้องชาวราศีเมถุนนะคะจำนวนนะจำนวนอะไรจำนวนห้าใบนะคะเที่ยวนี้นะเจาะๆเลยนะคะเจาะๆเลยนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องชาวเมถุนนะดูนะเอาละค่ะหนึ่งนะสอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะอ่ามาดูกันนะคะพี่น้องค่ะนะในเดือนเมษายนนั้นพี่น้องชาวเมถุนจะต้องนะคะระมัดระวังเรื่องอะไรและมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาบ้างค่ะอ่าไพ่ใบแรกเยี่ยมมากเลยไพ่ใบแรกนะเป็นไพ่โชคดีนะ Wheel of Fortune ใครได้ไพ่ใบนี้พี่น้องค่ะสบายใจได้นะก่อนหน้านี้ถ้าสมมติว่าพี่น้องชาวราศีเมถุนมิถุนนั้นเนี่ยหนักหนักมากเลยไม่ว่าจะเป็นหนักเรื่องงานเรื่องบริวารหรือเรื่องเงินนะคะถ้าได้ไพ่ใบนี้พลิกปาฏิหาริย์เกิดนะทุกอย่างนะจะหมุนกลับมาในเดือนเมษายนนี้เลยปีใหม่ไทยนะคะใครที่ซื้อนะคะหวยนะคะซื้อฉลากนะคะไม่เคยถูกเลยก่อนหน้านี้นะ เดือนนี้นะมีโชคแล้วนะพี่น้องชาวราศีเมถุนค่ะนะมีโชคแล้วนะเตรียมรับนะมีเงินก้อนโตเข้ามานะนี่นะโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินด้วยอีกต่างหากค่ะพี่น้องค่ะอืมยินดีด้วย นะส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอ่าเขาบอกว่าเรานะคะรอคอยนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์รอความก้าวหน้ารอใครมาขอนะคะในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยถามว่าต้องรออีกไหมไม่ต้องรอแล้วประเดี๋ยวก็จะได้คำตอบแล้วหลังจากที่เรารอมานานนะว่าอย่างนั้นเลยนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะเนื่องจากว่านะคะในเดือนเมษายนฉลองกันนะกินเยอะกินนั่งกินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายระวังโรคอ้วนด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะประเดี๋ยวมันจะอวบระยะสุดท้ายเหมือนป้าหมอหน้าไม่ได้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะ <laughs> นะคะรวยนะเนี่ยขึ้นเศรษฐีดีนะคะอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะคะกับพี่น้องชาวราศีเมถุนจริงๆเลยเศรษฐีนีขึ้นอุดมสมบูรณ์ทุกเรื่องในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็โอเคลงตัวใครที่รอบุตรนะคะรอรอเด็กมาเกิดมีโอกาสตั้งตั้งครรภ์นะคะพี่น้องจ๋านะเออเตรียมได้เลยนะเตรียมเป็นแม่คนนะเป็นพ่อคนได้เลยนะคะพี่น้องค่ะและก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เสน่ห์นะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์พรสวรรค์เป็นคนที่มีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะนี่นะคะแล้วก็สวยรวยเวอร์นะสำหรับพี่น้องชาวราศีเมถุนนะใครที่เป็นโสดอยู่นะนะเออในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยระวังมีคนมาจีบนะคะพี่น้องจ๋านะขึ้นไพ่ใบนี้นะเพราะว่าเป็น ที่หมายปองของชายหนุ่มหญิงสาวนี่ว่าอย่างนั้นเลยนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับราชินีประจำเออไพ่ดีนะโอ้ไพ่ดีนะคะนี่แล้วก็เทพแห่งเวทมนต์อีกต่างหากนะพี่น้องเมถุนค่ะเทพแห่งเวทมนต์อีกต่างหากนะหมายถึงว่าคิดการวางแผนเรื่องอะไรในเดือนเมษายนนั้นเนี่ยลงมือทำประสบความสำเร็จเลยแต่ว่าเราต้องคิดดีนะอย่าคิดลบนะคะอย่าคิดเรื่องร้ายๆนะอย่าคิดย้อนหลังนะคะถ้าเราคิดบวกว่าในเดือนเมษายนนั้นเราจะมีโชคลาภมีแน่นะเอ้าว่าอย่างนั้นเลยนะสำหรับนะคะไพ่ The Magician นี่เห็นไหมคะแล้วก็นะคะขึ้นไพ่ใหญ่นะคะขึ้นไพ่ใหญ่ถึง สี่ใบเลยนะฉะนั้นน่ะในเดือนเมษายนน่ะพี่น้องนะคะชาวราศีเมถุนน่ะดวงเปิดสุดเลยนะคะพี่น้องคะไม่พูดมากเจ็บคอจริงๆ <laughs> ว่าอย่างนั้นเลยค่ะเอาละค่ะนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะในเดือนเมษายนนั้นขอให้ดวงพลิกปาฏิหาริย์เกิด ในทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ